สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ wutstory ครับ วันนี้ wutstory ครับ เราก็จะมาพูดคุยเล่าเรื่องเล่าสู่กันฟังในเรื่องราวของการสะสมที่เราจะมาพูดคุยเล่าเรื่องในวันนี้ครับ นั่นคือการสะสมสแตมป์ครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงบ้างนั้นครับ ถ้าพร้อมแล้วครับ ไปรับชมกันได้เลยครับ การสะสมสแตมป์คือการเก็บสะสมและรวบรวมสแตมป์ตลอดจนสิ่งสะสมอื่นๆ เช่น ซองจดหมายถือเป็นงานอดิเรกที่นิยมมาก ประเภทของสแตมป์ ยังไม่ได้ใช้ เป็นสแตมป์ที่ยังไม่ผ่านการใช้งาน อยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่มีรอยประทับตาไปรษณีย์ แบบใช้แล้วเป็นสแตมป์ที่ผ่านการใช้งานแล้ว มีรอยประทับตาไปรษณีย์ การสะสมสแตมป์แบบต่างๆ สะสมสแตมป์ของประเทศใดประเทศหนึ่ง สะสมสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการไปรษณีย์ เช่น ไปรษณียบัตร สภาพของสแตมป์ที่สมบูรณ์ และวิธีการเก็บรักษาสแตมป์จะต้องอยู่ครบไม่ขาดหาย เนื่องจากความผิดพลาดระหว่างการฉีกสแตมป์ทั้งนี้อยู่กับวิธีการเก็บรักษาเป็นส่วนสำคัญ ไม่มีรอยพับหรือรอยถลอก ไม่ว่าด้านหน้าหรือด้านหลังสแตมป์ การเก็บรักษาสแตมป์ เก็บในที่ไม่ชื้น ไม่โดนแสงแดด ไม่มีมอดหรือปลวกสำหรับสภาพอากาศในประเทศไทย ควรเก็บในห้องปรับอากาศ ถึงแม้ว่าไม่เปิดเครื่องตลอดวัน ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ และทั้งหมดนี้ครับ คือเรื่องราวของรายการ wutstory กับเรื่องการสะสมสแตมป์ครับ เป็นเรื่องที่เรานำมาพูดคุยเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ขอจบในการแต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าชอบคลิปนี้ครับ กดถูกใจกดกระดิ่ง กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยได้นะครับ วันนี้ wutstory ขอลาไปก่อนครับ วันนี้สวัสดีครับ ป้ายลงทะเบียนและสมุดตราไปรษณียากรเล่มเล็ก สะสมตราประทับบนสแตมป์ของซองจดหมาย และไปรษณียบัตรสะสมสแตมป์ในหัวข้อใดหัวข้อหนึ่ง เช่น สแตมป์รูปสัตว์ รูปกีฬาเป็นต้น